ซื่อสัตย์กับคำพูดตัวเองเนี่ยนะคะ บางบางทีเราก็คิดว่ามันง่ายแล้วก็ทำง่ายมาก แต่ทำจริงอะค่ะ มันก็เหมือนเส้นเส้นผมบางภูเขานะคะ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก เพราะว่าคำพูดของเราเนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์ต่อเมื่อเราต้องซื่อสัตย์กับคำพูดเราอะค่ะ และการที่เราซื่อสัตย์กับคำพูดเราอะค่ะ ทุกอย่างอะค่ะ มันจะสำเร็จทุกอย่าง ไม่ว่าจะความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะการกระทำในเรื่องของงาน แล้วก็ในเรื่องของหัวจิตหัวใจเรานะคะ ถ้าเราซื่อสัตย์กับคำพูดแล้ว ทุกอย่างจะซื่อสัตย์กับผลลัพธ์ ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบใจเราอะค่ะ และการซื่อสัตย์กับคำพูดเนี้ยมันก็หมายถึงการซื่อสัตย์ในมิตรภาพของเราด้วย และมิตรภาพที่คนแรกที่จะได้รับสัมผัสนั้นก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นการที่เราซื่อสัตย์กับคำพูดเนี่ยพลังงานตัวเราอะค่ะจะได้รับคนแรกนะ แล้วก็อยากให้ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ว่าเรามาซื่อสัตย์กับคำพูดเพื่อให้เราและคนรอบข้าง มีอะไรที่งดงามอยู่ในหัวใจของเราค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ เลิฟเลย